มันสะเทือนใจมากเลยนะ เขาบอกว่าเขาส่งประกันสังคมมา สิบแปด ปีแล้ว ทำฟันได้ เก้าร้อย บาท สิทธิประโยชน์รักษาอะไรอ่ะ ก็ได้ไม่เท่าบัตรทอง
อืม
อืม
แล้วเขาเจ็บช้ำน้ำใจมากที่เห็นข้อมูลเนี้ยเปิดออกมาว่าเอาเงินเขาไปทำปฏิทินปีละ เจ็ดสิบ ล้าน เอาเงินเขาไปจัดอบรมสัมมนา แล้วก็ใครไม่รู้มาเซ็นเบิกเงิน แล้วก็มีการบิน first class แล้วที่มันน่าเจ็บใจมากกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะ เมื่อเช้าท่านรัฐมนตรีออกมาบอกว่าเป็นเรื่องหยุมหยิม
อา
เราตีแต่ประเด็นหยุมหยิม
อืม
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 และท่านบอกอีกว่า คือเขาคงหมายถึงไอซ์อะนะ ว่ามีเจตนาไม่ดีที่เอาเรื่องหยุมหยิมออกมาตี
อาใช่
เฮ้ย ไอการที่อยากทำให้งบประมาณของประกันสังคมอ่ะ มันเปิดเผยโปร่งใสตรวจสอบได้ และผู้ประกันตนอ่ะ เขารู้ว่าเงินเขาถูกใช้ไปอย่างคุ้มค่าหรือไม่อ่ะ มันเป็นเจตนาไม่ดีได้ไงวะพี่
แล้วคือเจ็ดสิบล้านต่อปีเนี่ยมันก็ไม่หยุมหยิมนะ
อืม
อืมใช่ไหม
เว้ย เออ
คือคิดดูนะว่าตั๋ว first class ใบหนึ่งอ่ะ สองแสนเนาะ
อืม
จริงๆจริงๆไปดูช่วงนั้นอ่ะ เอาแบบไม่ peak อ่ะ แค่ประมาณแสนหนึ่ง เออ แต่ว่าคุณก็ซื้อสองแสนเนาะ
อืม
ต้องใช้เงินผู้ประกันตนกี่คน
อืม
ถึงจะสมทบได้สองแสนบาทให้คุณไปนั่ง first class แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไปดูงาน คุณกลับมาพร้อมกับองค์ความรู้และการปฏิรูปประกันสังคมที่จะทำให้ประกันสังคมเราเนี่ยสามารถอยู่ต่อไปได้อีกร้อยปี หรือว่าคุณบอกคุณมาพร้อมกับเอ่อแผนการลงทุนที่อาจจะทำให้ได้เงินเปอร์เซ็นต์การลงทุนเพิ่มขึ้นเป็น
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือคุณได้ไปองค์ความรู้อะไรมา มันไม่เป็นไรเลยเว้ย
อืม
แต่อันเนี้ยพอมีคนเอาเรื่องนี้มาตั้งคำถามคุณบอกว่าเป็นเรื่องหยุมหยิม มันสะท้อนนะว่าเขาไม่เข้าใจของคนที่ต้องส่งทุกเดือนอะเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม
พี่คิดดูว่าเจ็ดร้อยห้าสิบอะมันคือสองวันกว่าๆถูกป่ะ
ใช่
อา
ที่เขาต้องทำทำงาน
ใช่
ใช่
ลงแรงเขาอะ
ใช่
ครับ
แล้วก็เอาเงินเนี้ยมาใส่ลงกองทุน คุณคิดดูนะ เวลาคิดว่าเป็นค่าแรงขั้นต่ำอะมันนึกไม่ออก คุณใช้เงินวันหนึ่งอยู่ประมาณเท่าไหร่อะคุณต้องไม่ใช้เงินในในเรทที่คุณใช้อยู่ทุกวันนี้สองวันอะคุณต้องอดข้าวสองวันอะเพื่อเอา
อืม
อา
เงินไปใส่กองทุน คุณคิดอย่างนี้ดิ
อืมอืม
อืมๆ
แล้วคิดดูว่ามันเยอะไหม
อือฮึ
อืม
นึกออกปะแล้วบางคนอ่ะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทอ่ะเขาเอาไปเลี้ยงวันเกิดลูกสาว หรือเอาไปกินมื้อดีๆในชีวิตเขาอ่ะ
อืม
แบบกินกับแฟนอย่างเงี้ยแบบเหมือนกับให้รางวัลตัวเองอ่ะนึกออกปะอันนี้คือเจ็ดร้อยห้าสิบมันไม่ใช่เรื่องหยุมหยิมนะเว้ย
อืม
เวลาเจอเรื่องราวที่มันอาจจะดูแปลก ๆ เรื่องราวที่มันอาจจะดูไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไรนักเนี่ย ปกติชอบหยุมหยิมหรือชอบหยุมหัวครับ
คือตั้งแต่เป็นเรียกเป็นสสเนี่ยเรียบร้อยมาเยอะขึ้นเยอะเลยนะคะ
โอ้
การพูดการจา
ก็ก็ ก็จริงนะ
อา
ท่าทาง คือมันจะต้องแบบสำรวมขึ้นเยอะเลยดังนั้นก็คือแบ่บว่าเราหยุมหัวเนี่ยคงไม่มีแล้วคือ
ใช ไม่ไม่เอาแล้ว ไม่เอา พอ ไม่เอาแล้ว
ใช่ใช่คือไม่ได้เลยมันมันเป็นกิริยามารยาทที่ไม่เหมาะสม
เออ ไม่เหมาะสมเลย คุณคุณไอซ์ไม่มีทางทำให้เราเห็น
I see อืม
ไม่มีทางค่ะ
บ่อย ๆหรอก
อืม
<laughs>
ไม่มีค่ะใช่
ไม่มีไม่มี
<laughs>
<chuckles>